วันนี้เน่จะมาพาทำเมนูโกโก้เมล่อนค่ะ เมล่อน เมล่อน เมล่อนมาก คือต้องบอกว่า senorita เนี่ยคือไซรัป flavor เขาแบบชัดเจนอะดีมากค่ะ แล้วก็โกโก้ก็เข้มข้นนะคะ สวัสดีค่ะใน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเน่เอาเมนูมาจากคลิปของทางเกาหลีค่ะเน่ก็เลยว่าเออเมนูน่าสนใจเนาะวันนี้เน่จะมาพาทำเมนูโกโก้เมล่อนค่ะ ทีนี้เราจะมาทำโกโก้เมล่อนในสไตล์ของเรานะคะเน่ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นค่ะวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยก็จะมีแค่นี้เองเลยนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะผงโกโก้ โกโก้นี่เนี่ยใช้เป็นโกโก้ของ Oriental Coffee เรานะคะ เป็นผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่เรานำเข้ามาจากฮอลแลนด์ เพราะฉะนั้นเข้มข้นมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ขมนะ อ่ะ ผงโกโก้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยจะมีไซรัปเมล่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นเมนูโกโก้เมล่อนนะคะ ไซรัปเมล่อนเนี่ยใช้เป็นของ senorita ค่ะ และเนี่ยก็จะมีตัวนมผสมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นนมผสมของ บี แอนด์ เอฟ ค่ะ ซี พี บี แอนด์ เอฟ นะคะ ตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นตัวที่เรียกว่ามีความหวานมันเรียบร้อยแล้ว เหมือนเราเอานมข้นหวานข้นจืดมาผสมกันเรียบร้อยแล้ว สะดวกในการใช้งานแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใช้เป็นแบบนมผสมแบบนี้นะคะ ก็คือใช้เป็นแบบนมผสมข้นหวานข้นจืดแบบทั่วไปที่เราใช้ปกติได้เลยนะคะ ข้นหวานสองกระป๋องบวกข้นจืดหนึ่งกระป๋องก็ แต่ว่าสูตรก็คือใช้เหมือนกันได้เลยค่ะ แล้วเนี่ยก็จะมีนมสดรสจืดนะคะ วันนี้เนี่ยใช้เป็นของ M Milk ค่ะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำเมนูโกโก้เมล่อนกันดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาแชร์เป็นแบบสามสูตรสามแก้วเหมือนเดิมค่ะ ก็คือแก้วสิบสองออนซ์ สิบหกออนซ์ แล้วก็ยี่สิบสองออนซ์นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่แก้วสิบสองออนซ์กันก่อนเลยค่ะ สำหรับสูตรแก้วสิบสองออนซ์นะคะ เราจะมาเริ่มทำน้ำโกโก้เตรียมไว้ก่อนค่ะ เนี่ยจะใช้น้ำร้อนนะคะที่สองออนซ์ค่ะ น้ำร้อนสองออนซ์ ผงโกโก้ค่ะ นี่จะใส่มาอยู่ที่ประมาณ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นโกโก้เข้มข้นมากนะคะ ผงโกโก้ค่ะ นี่จะใส่มาแค่แบบประมาณเศษสามส่วนสี่ช้อน ช้อนตวงเนี่ยนะคะ หรือช้อนโต๊ะค่ะ แค่นี้พอแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้โกโก้ละลายนะคะ อ่า พอโกโก้ละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ เน่ก็จะเทนมสดรสจืดค่ะ ใส่ในแก้วค่ะ สูตรเก้าสิบสองออนซ์เนี่ย เราจะใส่นมสดรสจืดนะคะ ลงมาที่สามออนซ์ค่ะ ก็เทเลยนะคะ สามออนซ์ หรือว่า เก้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ เทไป เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาใส่ตัวไซรัปเมล่อนนะคะ ที่ สิบมิลลิลิตร ค่ะ สิบมิลลิลิตร ก็คืออยู่ที่ประมาณนี่นะคะ หนึ่งปั๊ม เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร ก็คือประมาณปั๊มครึ่งค่ะ นี่ก็กดเลยนะคะ อันนี้ประมาณครึ่งปั๊มแล้วกัน อ่า เมื่อกี้นี้ โอเค พอเราได้เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราคน เราก็จะได้เป็นนมเมลอนหวานๆแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้หลายๆร้านน่าจะอยากได้ที่มีความหวานเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็เลยจะมาใส่ตัวนมผสมค่ะ นี่จะใส่นมผสมเพิ่มขึ้นมาที่ สิบมิลลิลิตร นะคะ ให้เพิ่มมีความหวานมันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง อ่า เราก็ใส่เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ ประมาณแค่ สิบมิลลิลิตร เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าใครไม่ได้อยากหวานมากนะคะ ก็ไอ้ตรงตรงส่วนของนมผสมเนี่ยตัดออกได้เลย ใส่แค่นมสดกับตัวไซรัปเมลอนเขาก็หวานอยู่แล้วนะคะ หวานหวานหอมๆอยู่แล้วค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งได้เลย แล้วเราก็เอาโกโก้เนี่ยค่ะ น้ำโกโก้ที่เราผสมเอาไว้นะคะ มาเท top หน้าได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็จะได้มาเป็นโกโก้เมลอนแบบง่ายๆเลยนะคะ อ่า ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลีค่ะ ก็ได้ทานแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนกัน สิบหก ออนค่ะ นี่ก็จะใส่น้ำร้อนนะคะที่ สอง ออนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วผงโกโก้ค่ะ ใส่มาเลยนะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแบบ หนึ่งช้อนพอดีพอดีแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องพูนเยอะนะคะ ประมาณนี้ อ่า แต่ว่าถ้าใครอยากได้เข้มข้นมากน้อยยังไงก็ปรับผงโกโก้ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ หรือว่าบางทีผงโกโก้ของแต่ละยี่ห้อค่ะ ก็ไม่เหมือนกันเนาะ ความเข้มข้นความอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองลองปรับใส่ผงโกโก้ของตัวเองดูนะคะ ว่าให้ดูเข้มข้นหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นของ Oriental ก็คือเราก็คือใช้แค่นี้พอนะคะ ใช้ประมาณแค่หนึ่งช้อนตวงไม่ต้องพูนค่ะ แก้ว สิบหก ออนค่ะ เน่จะใส่นมสดรสจืดนะคะ มาที่ สี่ ออนค่ะ สี่ ออนหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ถ้าถ้วยตวงใบนี้เนี่ยเต็มถ้วยปิบๆเลยก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เนี่ยค่ะ แบบเต็มพอดีเลยแบบนี้ เราก็เทได้เลย เสร็จแล้วค่ะ เราจะใส่ตัวไซรัปเมลอนนะคะ ใส่ลงมาที่ สิบห้ามิลลิลิตร หรือว่า สอง ปั๊มพอดีค่ะ เนี่ยก็กดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สอง ปั๊มค่ะ ถ้าหากว่าใครต้องการหวานไม่มากก็แค่นี้จบแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำขายแบบว่าต้องการความหวานมันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวโกโก้เราอะค่ะ มีความเข้มข้นมาก เนี่ยจะใส่ตัวนมผสมนะคะ ตามลงมาอีกครึ่งออนหรือ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ สิบห้ามิลลิลิตร เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ พอน้ำแข็งเต็มแก้วแล้ว เราก็เอาโกโก้ที่เราละลายไว้เนี่ยค่ะ อ่า เราก็มาเทได้เลยนะคะ อ่าเรียบร้อยค่ะ อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้มาเป็นโกโก้เมล่อนขนาดแก้ว สิบหก ออนซ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ ยี่สิบสอง ออนซ์กันค่ะ สูตร ยี่สิบสอง ออนซ์นี่ก็จะใส่ตัวน้ำร้อนนะคะ มาที่ สอง ออนซ์เหมือนเดิมค่ะ คือเราไม่ได้อยากใส่น้ำเยอะนะคะ นี่ก็จะใส่แค่ สอง ออนซ์ แต่ว่าเราจะมาเพิ่มผงโกโก้ให้เข้มข้นมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นพอเป็น ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ผงโกโก้เราจะใส่แบบช้อนพูนหน่อยประมาณนี้ค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง กรัม แล้วก็คนให้ละลาย เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็เอาแก้วมาใส่นมได้เลยนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เนี่ยจะใส่นมสดรสจืดนะคะ เอ็ม มิล เนี่ยใส่มาที่ ห้า ออนซ์ค่ะ ก็เทเลยนะคะ อันนี้ สาม ออนซ์ แล้วก็อีก สอง ออนซ์ นี่นะคะ นมสด ห้า ออนซ์ ไซรัปค่ะ เราก็ต้องเพิ่มหวานนะ สำหรับ ยี่สิบสอง ออนซ์เนี่ยจะใส่มาที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็คืออยู่ที่ประมาณเกือบๆสามปั๊มนะคะ อ่ะ กดเลยนะ หนึ่ง สอง เกือบๆนะคะ สามปั๊มแบบนี้ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้ชอบหวานมาก ก็แค่นี้พอแล้ว ก็หวานแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนที่เราอยากจะเพิ่มหวานมันเข้าไปอีกหน่อย เราก็เติมตัวนมผสมค่ะ ลงมาอีก ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร ยี่สิบมิลลิลิตร ก็คือนมข้นหวานประมาณสัก สิบสามมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ข้นจืดประมาณ เจ็ดมิลลิลิตร เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน แล้วก็ไปเติมน้ำแข็งค่ะ อ่า น้ำแข็งได้มาแล้วนะคะ เราก็เอาโกโก้เข้มข้นที่เราผสมเอาไว้เรียบร้อยเนี่ยค่ะ เทตามได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูโกโก้เมล่อนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ชิมค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชิมกันที่แก้ว สิบสอง ออนซ์นะคะ นี่โกโก้ก็จะลงไปปนกับนมเมลอนหมดแล้ว ชิมนมเมลอนก่อน หืม เมลอน เมลอน เมลอนมาก จริงๆแล้วต้องบอกว่า คือปกติค่ะ เน่เป็นคนไม่ทานหวานมากนะคะ อันนี้ถือว่าหวานไปนิดนึงสำหรับเน่นะ แต่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบ เพราะว่ามันแบบมันหวานมันเลยอะ แต่ว่าความเมลอนนี่คือแบบสุดแล้ว เออ อร่อยมาก คือหอมอันนี้ยังหอมติดปากอยู่เลยนะ เราลองคนโกโก้ค่ะ ให้เขาเข้ากันดูซิว่าพอมันเข้ากันแล้วเนี่ยค่ะ เพราะเมื่อกี้เฉพาะนมอะ คือสำหรับเน่จะรู้สึกว่าหวานไปนิดนึงนะคะ อ่า ทีนี้พอเราคนให้เข้ากันเป็นโกโก้เมลอนแบบรวมแล้ว อืม ดีขึ้นเลยคราวนี้ โอเค perfect ละ เพราะว่าถ้าเราชิมเฉพาะนมอะค่ะ จะรู้สึกแบบเออหวานอะแต่ว่าพอเอาโกโก้ที่เข้มข้นนะคะ พอลงไปผสมด้วยกลายเป็นเราได้มาเป็นโกโก้ที่มีความหอมเมลอนขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็มีความเข้มของโกโก้ด้วย อืม อืม ถ้าสำหรับนี่นี่คือแบบว่าเอาผสมเนี้ยค่ะ ดื่มง่าย เฮ้ยจริงๆอ่ะ มันได้โกโก้ที่มีหอมเมลอนขึ้นมาจริงๆอ่ะ อุ้ยดี ดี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  มาชิมนมเมลอน อืม จริงๆ ถ้าคนชอบหวานนะ เอาจริงทำเป็นนมเมลอนสูตรเนี้ย ขายได้แล้ว ไม่แบบไม่ต้องผสมโกโก้นะ อืม ขายได้แล้ว อ่า ทีนี้พอมาเป็นโกโก้เมลอนค่ะ อืม คือต้องบอกว่า senorita เนี่ย คือไซรัป flavor เขาแบบชัดเจนอะอันนี้มันคือแบบเมลอนขึ้นจมูกเลยอะโอ้ ดีมากค่ะ แล้วก็โกโก้ก็เข้มข้นนะคะ กลายเป็นได้มาเป็นโกโก้เมลอนถึงว่าทำไมแบบว่าทางเกาหลีเขาก็ขายกันเนาะ เออ โกโก้เมลอน อ่า เราเดี๋ยวเรามาขายกันบ้าง อร่อย อร่อย ใช้ได้ค่ะ ก็ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวไปลองทำกันดูค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โกโก้เมลอนค่ะ เน่เชื่อว่าไหนๆเรามีไซรัปเมลอนกันอยู่แล้วเนอะ หลายๆร้านก็น่าจะมีอยู่แล้วค่ะ มาลองดัดแปลงค่ะ ทำเมนูแบบนี้ได้เลย แล้วทำแล้วชอบไม่ชอบนะคะ มาคอมเมนต์บอกกันด้วยค่ะ เอ่อ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็บอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้นะคะ หาเมนูอร่อยๆมาให้ด้วยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ สำหรับวันนี้กับเมนูโกโก้เมลอนแก้ว สิบสอง ออน สิบหก ออน แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนนะคะ มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เผื่อจะได้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราใส่ไปในร้านแล้วขายดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ